EPS หรือ earning per share เนี่ยคืออะไรสำคัญยังไง earning per share เนี่ยก็เป็นค่าที่มีผลต่อราคาหุ้นนะคะ และกิจการที่ดีเนี่ยควรมีกำไรต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว วันนี้มารู้จักอัตราส่วนนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ EPS เนี่ยหรือ earning per share เนี่ยก็จะคิดมาจากกำไรสุทธิ แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อหารกันออกมาก็จะได้กำไรสุทธิต่อ 1 หุ้นเท่าๆกัน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ร้านส้มตำของมานีเนี่ยมีกำไรสุทธิเนี่ย1ล้านบาท มีจำนวนหุ้น 1 ล้านหุ้น กำไรต่อหุ้นก็คือ 1 ล้านบาท หารด้วยจำนวนหุ้น 1 ล้านหุ้น ก็คือ 1 บาทต่อหุ้น ส่วนร้านส้มตำของปีติเนี่ยมีกำไรสุทธิ 2 ล้านบาท แต่ว่ามีจำนวนหุ้นทั้งหมดเนี่ย4ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นก็คือกำไรต่อหุ้นก็จะเท่ากับ 2 ล้านบาท หาร 4 ล้านหุ้น ก็จะเท่ากับ 0.5 บาทต่อหุ้นนั่นเอง จะเห็นว่าถ้าเราดูเฉพาะกำไรสุทธิของบริษัทปิติเนี่ย ก็จะมีกำไรสุทธิเนี่ยมากกว่า มันเหมือนมีเค้กก้อนใหญ่กว่าก็จริง แต่ว่ามีคนมาหารหรือว่าต้องซอยย่อยกว่า ทำให้กำไรต่อหุ้นตรงนี้ก็จะบอกได้ดีกว่าการดูแค่กำไรสุทธิเท่านั้น การดูเรื่องกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็จะช่วยตัดประเด็นเรื่องของการเพิ่มทุนได้ด้วย เพราะเมื่อมีการเพิ่มทุนเนี่ยถึงแม้ว่าบริษัทยังทำกำไรได้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเพิ่มได้น้อยกว่าจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กำไรต่อหุ้นเนี่ยลดลงได้ มาดูตัวอย่างกันนะคะ บริษัทส้มตำมานีเมื่อกี้เลย ก็คือปี 62 เนี่ยมีกำไรสุทธิ 1 ล้านบาท มีจำนวนหุ้น 1 ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปี 62 เราคิดกำไรต่อหุ้นของบริษัทมานีเนี่ยก็ได้ 1 บาทต่อหุ้น ต่อมาปี 63 เนี่ยค่ะ บริษัทมานีออกหุ้นเพิ่มทุนเพิ่ม เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปลงทุนขยายกิจการ ก็มีหุ้นที่ออกมาเพิ่มเนี่ยอีก 200,000 หุ้น ในปี 63 เนี่ยบริษัทมานีทำกำไรสุทธิเนี่ยในปี 63 ได้เพิ่มขึ้นนะคะ จาก 1 ล้านในปี 62 เพิ่มเป็น 1 ล้าน1แสนบาทในปี 2563 ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้ามองเฉพาะกำไรสุทธิเนี่ยก็กำไรสุทธิของบริษัทมานีก็ดูเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเรามองที่กำไรต่อหุ้น เราจะเห็นว่ากำไรต่อหุ้นของบริษัทมานีเนี่ยลดลงนะคะ เพราะว่า กำไรต่อหุ้นเนี่ยของปี 63 จะเท่ากับ1ล้าน1แสนบาท หารด้วย1ล้าน2แสนหุ้น ก็คือจะเท่ากับ 0.92 บาทต่อหุ้น ดังนั้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นเนี่ย ช่วยตัดประเด็นเรื่องของหุ้นเพิ่มทุนได้นะคะ เพราะว่ามองกำไรที่มาต่อ 1 หุ้นเท่าๆกัน และนอกจากนั้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็จะมีผลต่อราคาหุ้นด้วยนะคะ และ ก็คือมันมีผลกับอัตราส่วนในเรื่องของการประเมิน PE ratio นั่นเอง PE เนี่ย ถ้าคิดตามตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะคิดจากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ซึ่งมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยก็คือราคาหุ้นคูณกับจำนวนหุ้นทั้งหมดนะคะ แล้วก็หารด้วยกำไรสุทธิย้อนหลัง 4 ไตรมาส ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมอง PE เป็นแค่มองต่อหุ้น เพราะว่ามูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยก็คือมองทั้งบริษัททั้งกิจการทั้งหมด แต่ถ้าเราจะมองแค่เป็นต่อหุ้นเนี่ยมันก็คือราคาต่อหุ้นหารด้วยกำไรต่อหุ้นนั่นเอง ซึ่งค่ากำไรต่อหุ้นนะคะของบริษัทที่ดีเนี่ยก็ควรจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่ามันก็จะทำให้เรื่องของราคาหุ้นเนี่ยมันดีขึ้นด้วย เราก็จะเห็นว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องคิดเองนะคะ ในเว็บไซต์ของเซ็ตเนี่ยตรงงบการเงินผลประกอบการ แล้วก็ตรงผลประกอบการที่สำคัญตารางเนี่ยก็จะมีเรื่องของกำไรต่อหุ้นเนี่ยแสดงไว้ให้เราดูในหุ้นที่เราสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูตัวอย่างหุ้นจริง ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เรื่องเกี่ยวกับกำไรสุทธิและกำไรต่อหุ้นที่มันเติบโตไม่ค่อยสัมพันธ์กัน ซึ่งเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ดูกันนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นตามแนวพื้นฐาน การอ่านงบการเงิน การอ่าน 56-1 รวมถึงการประเมินมูลค่าหุ้นได้ด้วยตนเองนะคะ ทางเพจเนี่ยก็มีคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR นะคะ สามารถเข้าไป search หาได้ในเว็บไซต์ของ Skill Lane หรือจะ search จาก Google เลยก็ได้นะคะ ก็พิมพ์ I-INVESTOR ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ